กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มีนโยบายในการผลิต พัฒนา และเผยแพร่สื่อที่มีคุณภาพที่ส่งเสริมการเรียนรู้และพฤติกรรมที่ดีของเด็กและเยาวชน ความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่ผ่านมาได้ ร่วมกับสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ ดำเนินการผลิตละครสะท้อนความเป็นท้องถิ่น ชุดฮัลโหลไทยแลนด์ ซึ่งเป็นผลผลิตจากกระบวนการพัฒนาศักยภาพนักเขียนบทละครหน้าใหม่จากแต่ละภูมิภาคนำมาพัฒนาจนได้เป็นบทละครที่มีอัตลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นจำนวน ห้า เรื่อง ห้า ภูมิภาค ล่าสุดได้เปิดตัวละครโทรทัศน์ที่สะท้อนความเป็นท้องถิ่นชุดฮัลโหลไทยแลนด์ ปีที่สอง จำนวน สอง เรื่อง สอง ภูมิภาค ได้แก่ อมรพิมาน และออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ครับ ฮัลโหลไทยแลนด์ ปีสองครับเป็นการทำงานร่วมกันของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับกับทางสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์เราอยากได้ นักเขียนบทหน้าใหม่นะครับจากทุกๆภูมิภาคเราอยากเห็นเรื่องเล่าของชุมชนท้องถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นจริงๆแล้วเราอยากเห็นผลงานจาก คนในท้องถิ่น เป็นผลงานที่เป็นละครหน้าใหม่เป็นละครเรื่องใหม่ แล้วก็เป็นละครที่สามารถนำมาเผยแพร่ออกอากาศได้จริงนะครับที่ จึงเป็นที่มาของของการ ทำโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันกับ คนในท้องถิ่นเป็นการทำงานร่วมกันกับนักแสดงที่เราอยากเปิดโอกาสให้ได้เข้ามาดำเนินการเขาเรียกว่าถ่ายทอดเรื่องราวจากอัตลักษณ์ท้องถิ่นจริงๆในแต่ละภูมิภาคเราทำปีแรกไปแล้วนะครับสามเรื่องเพรีสะบัดชัย ใต้สมุทรสุดปลายฟ้านะครับ แล้วก็พัทยาซอยสุดท้ายปีนี้เป็นฮัลโหลไทยแลนด์ปีสอง มีสองเรื่องนะครับจากภาคอีสานคือ ออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวนะครับและก็ตัวแทนจากภาคกลางอมรพิมานนะครับซึ่งทั้งสองเรื่องเข้มข้น ในเชิงของ comedy นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีบทที่เขาเรียกเสียดสีหรืออาจจะมีนัยยะทางความหมายในการเล่าเรื่องอยู่ ชวนติดตามทั้งสองเรื่องนะครับก็อยากเชิญชวน ทุกคนนะครับคอยติดตามละครสองเรื่องนี้นะครับ
จุดที่น่าสนใจสำหรับสองเรื่องแล้วรวมถึงโปรเจกต์ของ ฮัลโหลไทยแลนด์ ทั้งหมดก็คือว่าเมื่อคนท้องถิ่นเล่าเรื่องของตัวเอง ผ่าน ละคร มันน่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เขาประสบเป็นเรื่องที่ไม่มีเสกสรรปั้นแต่งคือเรื่องเรื่องที่เขาเจอเจอขึ้นมากับตัวเองและมาทำงานร่วมกับนักเขียนบทมืออาชีพเป็นการเล่าเรื่องอย่างมืออาชีพและมีการนำเสนอเป็นละครผ่านผู้กำกับมืออาชีพเพราะฉะนั้นมันจะเป็น ภาพที่ผมว่ามันเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นน่ะใน ละครไทยณปัจจุบันนี้น่าน่าติดตามชมครับ
ก็สำหรับภาคภาคกลางนะภาคกลางก็จะเล่าย้อนกลับไปช่วงยุคโควิด นะว่าเรื่องราวความบิดเบี้ยวของคนของอะไรคือคือความวุ่นวายของช่วงยุคโควิดนะครับก็จะเห็นครับว่าอมรพิมานบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่สวรรค์แต่มันอยู่ที่คนสร้างให้มันเป็นสวรรค์นะครับส่วนออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวก็พูดถึงความเชื่อท้องถิ่นเรื่องปอบเรื่องการเป็นดีเจวิทยุชุมชนครับคือจะเห็นความสนุกของ ของวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านจริงๆอ่ะครับผมก็สำหรับออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวก็คือเป็น story ของนักเขียนที่เขาอยู่ในพื้นถิ่นจริงๆนะครับแล้วก็เขาเอาเรื่องของเขามาเล่าจริงๆเลย
บ้านนาโฮแซวเราได้เรื่องมาจากน้องที่เป็นนักเขียนในพื้นที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับอาชีพดีเจท้องถิ่นของเขาแล้วก็ผูกผูกเอาเรื่องของดีเจมาผูกเรื่องกับปอบในพื้นที่ซึ่งก็เป็นเรื่องปอบในพื้นที่ของเขาจริงๆครับผมเพราะฉะนั้นมันสะท้อนในสิ่งความเชื่อสะท้อนความสนุก สะท้อนปมปัญหาในพื้นที่ออกมาได้อย่างตรงมากครับ
อมรพิมานก็เป็นภาพสะท้อนของ หมู่บ้านจัดสรรเพราะว่าถ้าเราพูดถึงกรุงเทพก็คือคือหมู่บ้านจัดสรร ในหมู่บ้านจัดสรรมีเรื่องราวที่ซับซ้อนมีเรื่องราวที่เป็นปัญหาร่วมกันไม่ว่าจะหมู่บ้านไหนก็ตามในกรุงเทพมหานคร
เราพยายามเขาเรียกว่ามีกระบวนการในการถ่ายทำการผลิตละครของ ฮัลโหลไทยแลนด์ ครับเราอยากให้เกิดความเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมกับ ชุมชนในท้องถิ่นด้วยเรามีการ cast นักแสดงเขาเรียกหน้าใหม่บางส่วนนะครับมาทำงานกับนักแสดงที่เป็นมืออาชีพซึ่ง character ของนักแสดงที่เราคัดเลือกมาเนี่ยจากทีมงานของสมาคมนักเขียนบทหรือ ผู้เขียนบทเองครับแล้วก็กองทุนเองทำงานร่วมกันในการที่จะเลือกนักแสดงที่เหมาะสมกับ character ของบทจริงๆงั้นก็จะมีนักแสดงหน้าใหม่ในละครเรื่องนี้อยู่หลายส่วนนะครับขออนุญาตเดี๋ยว ให้นักแสดงอาจจะแนะนำตัวนิดนึงนะครับในการแต่ละเรื่องขออนุญาต
ครับสวัสดีครับผมบอมนะครับผมก็รับบทเป็นทศพลครับในเรื่องออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซว
ครับก้องธเนศคุณเพียรนะครับในเรื่องก็รับบทเป็นลูกของหมอผีครับในเรื่องของออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องอามี่นะคะรับบทเป็นเอมมี่ค่ะในบ้านอ่าออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อดันเท่ครับผมเล่นเป็นไพโรจน์เรื่องอมรพิมานครับ
สวัสดีครับ นักสืบฐานสกุลหานวิเศษครับรับบทเป็นนภดลในเรื่องอมรพิมานครับ
ยาค่ะจัญญาธนาสว่างคุณค่ะอ่าเป็นนักแสดงในเรื่องอมรพิมานค่ะนักแสดงหน้าเก่า
อันนี้เก่ากว่ายาค่ะศิริยานฤนาถค่ะ แสดงเรื่องอมรพิมานค่ะ
เรื่องที่เรานำมาเล่าในละครทั้งสองเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มาจากประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์จริงๆของเจ้าของบทประพันธ์นะครับในท้องถิ่นจากภาคอีสานเองจากในภาคกลาง เป็นประสบการณ์ที่เขาเขาเรียกว่ามีวัตถุดิบในการมาเล่ามาถ่ายทอด ผมว่าเป็นมิติใหม่ในการพัฒนาเนื้อหาที่มาจากเขาเรียกต้นเรื่องหรือ story ในการเล่าเรื่องที่มาจากตัวบุคคลจริงๆที่มีประสบการณ์จริงนะครับดังนั้นเมื่อผ่านกระบวนการในการที่ทำงานร่วมกันกับมืออาชีพ โดยนักเขียนบทมืออาชีพแล้วทำงานร่วมกันกับผู้กำกับมืออาชีพแล้ว และทำงานร่วมกันกับนักแสดงมืออาชีพแล้วนะครับ ภาพรวมทั้งหมดในการที่ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางในการทำละครที่ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งหรือเป็นต้นแบบหนึ่งที่ ชวนติดตามได้แน่นอนนะครับในเรื่องของเนื้อหากระบวนการและแม้แต่เขาเรียกว่าแง่คิดหรือมุมมองที่จะเห็นความเป็นอัตลักษณ์ของของละครเรื่องนี้นะครับ ฮัลโหลไทยแลนด์นะครับซีซั่นหนึ่งที่เรามีไปแล้วสามเรื่องนะครับตอนนี้ยังสามารถกลับไปดูได้อยู่ใน ช่องทางของไทย พี บี เอส นะครับ แล้วก็อีกสองเรื่องในครั้งนี้นะครับออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วในการที่จะออกอากาศทางไทย พี บี เอส นะครับส่วนอมรพิมานก็เดี๋ยวจะ ตามไปติดๆในเร็วๆนี้นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับที่มาที่ไปของละครเรื่องนี้มี มีเขาเรียกมีวัตถุดิบมีมูลค่าในเชิงของกระบวนการความคิดสร้างสรรค์ และเนื้อหาของทั้งสองเรื่องก็สนุกไม่แพ้กันเลยนะครับเมื่อเทียบกับซีซั่นที่สองและซีซั่นที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะครับคุณค่าของละครเรื่องนี้ไม่ได้ดูแค่เขาเรียกความสนุกอย่างเดียวแต่แฝงด้วยนัยยะหรือความหมายแล้วทีมงานนักแสดงหรือคนที่ร่วมงานทุกคนรวมทั้งนักเขียนบท เขาเรียกว่าทุ่มเทจริงๆกับการที่ได้มิติใหม่ของการมีเรื่องมาเล่าในแวดวงของละครโทรทัศน์ครับ
เดต้านิวครบสดทุกข่าว